เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ค่าประกันรถยนต์ที่เราต้องจ่ายกันทุกๆปีเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นรายได้ให้เราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับระบบที่ชื่อว่า MGM ของศรีกรุงโบรคเกอร์ ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนรายจ่ายที่จำเป็น ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างรายได้แบบไม่ธรรมดาเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้เลย ปกติเวลาเราจ่ายเบี้ยประกันไป เรื่องมันก็จบแค่นั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าแนวคิดของที่นี่มันต่างออกไปเลย เขาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้เงินก้อนที่เราจ่ายไปทุกๆ ปีๆเนี่ย มันไม่หายไปเฉยๆ แต่กลับงอกเงยเป็นผลตอบแทนกลับมาหาเราได้ล่ะ และคำตอบของคำถามนั้นก็คือระบบ MGM นี่เองครับ หรือ Member Get Member มันคือโมเดลธุรกิจที่ใช้พลังของการแนะนำบอกต่อ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ แทนที่เราจะทำงานคนเดียว เราสร้างทีมครับ ยิ่งเราชวนคนเข้ามาในระบบมากเท่าไหร่ แล้วทีมของเราเติบโตไปได้ไกลแค่ไหน รายได้ของเราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เป็นพลังทวีคูณเลย แล้วทีนี้รายได้ที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ในระบบนี้เขาแบ่งช่องทางรายได้ไว้หลักๆ สาม ทางด้วยกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่คือหัวใจหลัก สาม ข้อของการสร้างรายได้ในระบบ MGM เลยครับ หนึ่ง คือส่วนลดจากการซื้อใช้เอง สอง คือค่าแนะนำเวลาเราชวนคนโดยตรง และ สาม ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากก็คือค่าบริหารทีม เป็นรายได้ที่มาจากยอดขายของทีมงานทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมาครับ แต่เรามาเริ่มกันที่ช่องทางแรก อันนี้ง่ายที่สุดเลยครับ แค่เราสมัครเป็นสมาชิก เพื่อซื้อประกันที่ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพรบ ประกันรถยนต์ของตัวเองของคนในครอบครัว เราก็จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษทันทีเลย จากเดิมที่ต้องจ่ายราคาเต็ม ก็กลายเป็นว่าเราประหยัดเงินในกระเป๋าได้ตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับ ต่อมาคือการเริ่มสร้างรายได้แบบ Active ขึ้นมาหน่อย พอเราไปสอบบัตรนายหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราสามารถแนะนำคนอื่นให้มาสมัครต่อจากเราได้แล้ว แล้วทุกๆ ครั้งเลยนะครับ ที่คนที่เราแนะนำตรง หรือที่เราเรียกว่าลูกทีมติดตัวเนี่ยเขาซื้อประกันเราจะได้ค่าแนะนำทันทีเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของเขา และที่สำคัญมากๆ คือไอ้เจ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราได้เสมอครับ ไม่ว่าตำแหน่งของลูกทีมเราจะโตไปไกลแค่ไหนก็ตาม และนี่คือช่องทางที่ทรงพลังที่สุดของระบบนี้เลยครับ มันคือรายได้ที่หลายคนเรียกว่า Passive Income เพราะมันไม่ใช่รายได้ที่มาจากแรงของเราคนเดียวต่อไป แต่มาจากความพยายามของทั้งองค์กรที่เราสร้างขึ้นมา เราจะได้รับสิ่งที่เรียกว่าค่าบริหารทีมครับ ซึ่งมันคำนวณจากส่วนต่างของระดับตำแหน่งระหว่างตัวเรา กับทีมงานทุกคนที่อยู่ใต้สายงานเราลงไปทั้งหมด ยิ่งทีมใหญ่ ยอดขายเยอะ ส่วนแบ่งตรงนี้ก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย อ่า ลองนึกภาพตามนะครับ ให้นึกถึงไม้เสียบลูกชิ้นเลย สายงานของเราก็เหมือนลูกชิ้นที่เสียบเรียงกันอยู่ พอคนล่างสุดในสายงานเรา ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่เนี่ยเขาซื้อประกันปุ๊บ คอมมิชชั่นมันจะวิ่งขึ้นมาตามลำดับชั้นเลยครับ คนที่อยู่ระดับสูงกว่าก็จะได้ส่วนแบ่งจากส่วนต่างของตำแหน่งตัวเองกับตำแหน่งของคนข้างล่าง อย่างในตารางนี้ สมมุติเราอยู่ระดับ สี่ ซึ่งมีค่าตำแหน่ง สี่เปอร์เซ็นต์แล้วทีมงานเราอยู่ระดับ ห้า ที่มีค่าตำแหน่ง สาม มเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เราก็ได้ไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดของเขา แต่ถ้าทีมงานเรายังเป็นสมาชิกระดับ หก ที่ค่าตำแหน่งเป็นศูนย์เราก็ได้ได้ส่วนต่างเต็มๆเลยคือ สี่เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วมันก็จะวิ่งขึ้นไปแบบนี้ทั้งสายเลย แล้วเราจะไต่ระดับในระบบนี้ได้อย่างไร เส้นทางความก้าวหน้าที่นี่ต้องบอกว่าชัดเจนมากๆครับ การเลื่อนตำแหน่งที่นี่เนี่ยที่เจ๋งมากๆเลยคือ เขาไม่ได้ดูยอดขายของเราแค่คนเดียวนะครับ แต่เขาวัดจากยอดขายรวมของทั้งทีมงานเราเลย ในช่วงเวลา สาม เดือนย้อนหลัง อย่างเช่น ถ้าอยากจะขึ้นอันดับ สี่ ก็ต้องมียอดขายทั้งทีมรวมกันให้ได้ สามแสน บาทใน สาม เดือน และระบบมันจะนับยอดแบบเลื่อนไปเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า rolling ทำให้เรามีโอกาสในการปรับระดับตำแหน่งได้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ นี่เป็นคำถามคลาสสิกเลยในธุรกิจลักษณะนี้ ว่าถ้าเกิดเราไปเจอคนเก่งๆ ชวนเขาเข้ามา แล้วเขาดันเติบโตเร็วมากจนตำแหน่งขึ้นมาเท่ากับเรา หรือที่เรียกว่าตำแหน่งชนกันเนี่ย เราจะยังได้รายได้จากเขาอยู่หรือเปล่า ในระบบนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าตำแหน่งชนกันขึ้น เราจะเสียค่าบริหารทีมจากสายงานของคนนั้นไปชั่วคราวครับ แต่ข่าวดีก็คือ เรายังคงได้รับค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และจริง ๆ แล้วนี่คือแรงผลักดันที่สำคัญมากเลยนะ เพราะมันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้เราต้องพัฒนาตัวเอง สร้างทีมให้โตขึ้นไปอีก เพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งให้สูงกว่าเขา แล้วดึงสายงานนั้นกลับมารับค่าบริหารทีมอีกครั้ง มันคือการแยกสายงานแค่ชั่วคราวเท่านั้นครับ ไม่ใช่การเสียไปตลอดกาล จุดเด่นที่น่าสนใจมาก ๆ ของระบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ในปัจจุบันนะครับ แต่มันคือการสร้างสินทรัพย์ที่ยั่งยืนมาก ๆ ในระยะยาวเลยแหละครับ สิ่งที่สำคัญมากอย่างแรกเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามจนเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปได้แล้ว ตำแหน่งนั้นจะอยู่กับเราตลอดไปครับ พูดง่ายๆ คือ ปรับขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่มีทางถูกลดตำแหน่งลงเด็ดขาด แม้ว่าเดือนต่อๆไปยอดขายอาจจะตกลงบ้างก็ตาม อันนี้มันเหมือนการการันตีความสำเร็จของเราเลยครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ทีมงานที่เราสร้างมากับมือเนี่ยแหละครับ เขาจะอยู่กับเราตลอดไป สมาชิกจะไม่สามารถย้ายสายงานไปอยู่กับคนอื่นได้เลย ซึ่งข้อนี้ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่า ความพยายามที่เราทุ่มเทลงไปเพื่อสร้างทีมเนี่ย มันจะไม่สูญเปล่าแน่นอน และองค์กรที่เราสร้างขึ้นมา ก็จะมีความมั่นคงอย่างแท้จริงครับ ประโยคนี้คือแก่นแท้ของปรัชญาเบื้องหลังระบบนี้เลยครับ คือเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นแค่ธุรกิจที่ทำเงินแล้วจบในรุ่นเรา แต่เขาสร้างมันขึ้นมาโดยมองไปถึงอนาคตว่ามันต้องเป็นสินทรัพย์ที่สามารถส่งต่อได้ และนี่คือจุดที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องทั้งหมดเลยครับ รายได้และองค์กรธุรกิจทั้งหมดที่เราเหนื่อยสร้างมาเนี่ย เราสามารถโอนเป็นมรดกให้กับทายาทของเราได้จริง ๆ ครับ ขอให้เพียงทายาทคนนั้นมีใบอนุญาตนายหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็สามารถเข้ามารับช่วงต่อธุรกิจและรายได้แบบ passive ที่เราปูทางไว้ได้เลยทันที มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้ว แต่อาจจะยังมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วปัจจัยอะไรล่ะที่ทำให้โมเดลธุรกิจนี้มัน work แล้วก็เติบโตมาได้อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาสรุปข้อได้เปรียบที่สำคัญสำคัญกันครับ คือจุดเด่นที่ชัดเจนมากๆเลยคือ ธุรกิจนี้มันมีความเสี่ยงต่ำมากครับ เราไม่ต้องทำยอดขายบังคับ ไม่มีแรงกดดัน ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้า แถมสินค้าอย่างประกันภัยรถยนต์หรือพรบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่กฎหมายบังคับให้ทุกคนต้องมี และต้องต่ออายุทุกปีอยู่แล้ว มันเลยมีฐานลูกค้าที่แน่นอนรออยู่แล้ว และที่สำคัญคือ ค่าเริ่มต้นธุรกิจมันต่ำมาก แค่หลักร้อยบาท ซึ่งเงินที่จ่ายไปก็ยังได้ความคุ้มครองจากประกันอุบัติเหตุกลับมาอีกด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ด้วยค่าสมัครเริ่มต้นแค่หลักร้อย แถมยังได้ประกันอุบัติเหตุกลับมาอีก ถ้าเราลองคิดดูดีๆ แล้ว ความเสี่ยงทางการเงินในการเริ่มต้นธุรกิจนี้ มันแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ
และนี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ครับ ลองดูตัวเลขนี่สิครับ จากยอดจ่ายค่าสายงานทั้งหมดให้สมาชิกเดือนละประมาณ สองแสนหกหมื่น บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลาผ่านไปแค่ สิบสี่ ปี ปัจจุบันมีการจ่ายค่าสายงานให้สมาชิกมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนนะครับ ย้ำว่าต่อเดือน ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังของระบบ MGM และการเติบโตได้เป็นอย่างดีเลยครับ สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดตามก็คือ ระบบ MGM ของศรีกรุงเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นแค่อาชีพเสริมง่ายๆที่ใครก็ทำได้ หรือจริง ๆ แล้วมันคือเครื่องจักรทางธุรกิจที่ซับซ้อนที่สามารถสร้างความมั่งคั่ง และส่งต่อเป็นมรดกได้กันแน่คำตอบของคำถามนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับเป้าหมาย และมุมมองของแต่ละคนแล้วล่ะครับ